พี่เอ๋ครับ วันนี้เนี่ยคนจำนวนไม่น้อยรู้สึกหมดหวัง
ผมเห็นด้วยครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ในบางวันผมตื่นมาผมรู้สึกหมดหวังกับประเทศนี้นะครับ แต่ในอีกความหวังหนึ่งผมก็คิดว่ามันไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนไปตลอด คือกระทั่งโครงสร้างที่มันบิดเบี้ยวนะครับ หรือว่าความอยุติธรรม การคอร์รัปชันต่างๆนานาเนี่ย ผมก็เชื่อว่ามันจะดีกว่านี้ได้ ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกัน แต่ก็เชื่อว่ามันมีผู้คนจำนวนมากเลยที่กำลังขับเคลื่อนในองคาพยพต่างๆของสังคมนะฮะ กระทั่งสื่อเองก็ตามนะครับ ที่พยายามที่จะทำให้ประเทศนี้มันดีขึ้นได้และศักยภาพเราก็ดีกว่านี้ได้อีกเยอะนะครับ ผมว่าอันดับแรกเลยเนี่ยเราอยู่ในโครงสร้างความคิดเนี่ยที่สังคมเนี้ยมักจะบอกกับเราว่าการที่คุณจะรอดในโลกใบนี้ได้นะครับ คุณต้องเป็นคนเก่ง
อืมอืมอืม
ผมว่าเอาง่ายที่สุดมันคือแบบนั้นใช่ไหมครับ คือไม่ว่าคุณจะเริ่มตั้งแต่ประถมมัธยมมหาวิทยาลัยเข้าไปในที่ทำงานเนี่ยคุณก็ต้องเป็นดาวเด่นนะเราโตขึ้นมาในวัฒนธรรมแบบนั้น ทุกคนรอบๆตัวมันเป็นคู่แข่งเราหมดเลยผมอยู่ในออฟฟิศที่เป็นเอเจนซี่อะไรเงี้ยต่อให้เรารู้จักกันเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้ครับเรารู้กันแหละว่าเราแข่งกันอยู่ มันมีหนังสือของฮารุกิมุราคามิเล่มหนึ่งที่แปลเป็นไทยเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าไม่มีใครนำหน้าบนม้าหมุน แล้วผมคิดว่าชีวิตคือคำเนี้ยผมว่าเราทุกคนเนี่ยเหมือนกับกำลังขี่ม้าหมุนอยู่อะ
อืมอืมอืม
แต่เราอะมองว่าเรากำลังขี่ม้าแข่งอะครับก็คือว่าเหมือนกับโหมันจะมีใครแซงขึ้นไปก่อน มันจะมีใคร
อืม
แซงคืน มันจะชีวิตเนี่ยมันเป็นการที่แข่งกันแซงไปมา
อืม
แต่ที่จริงลองซูมเอาออกมาเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ได้แข่งกัน
อืม
เพราะชีวิตเนี้ยมันวัดไม่ได้เลย
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราจะวัดเขาจากเกณฑ์อะไรใช่ไหมคนบางคนมีเงินเยอะมากเลย
สูงสุดเลยเออ
แต่ว่าอาจจะไม่มีมิตรภาพ
ไม่
คนบางคนเพื่อนเยอะมาก แต่ว่าอาจจะสุขภาพไม่ดีคือเกณฑ์ชี้วัดชีวิตเนี่ยมันเยอะเกินกว่าที่เราจะมาแข่งกันได้ครับจริงๆเราอยู่กันบนม้าคนละตัวครับ ม้าแต่ละตัวของเราเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันด้วย
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้วิ่งแข่งกันอยู่ มันวิ่งวนครับ คล้ายๆคำตอบแรกของผมก็คือว่า ผมว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนทุกข์ ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะ
<laughs> เพื่อนทุกข์เหรอ
ใช่โลกแม่งยุติธรรมว่ะ จริงๆชีวิตมันยุติธรรม แล้วผมคิดว่าถ้าเราเห็นภาพนี้ครับ เราจะมีมุทิตาจิต ก็คือว่าใครที่เขามีชีวิตที่ดี ผมว่าเราชื่นชมยินดีกับเขาได้
ยินดีกับเขา
แล้วไม่ได้รู้สึกด้วยครับว่าฉันอยากจะเป็นเธอ เพราะฉันเชื่อเลยว่าเงื่อนไขในชีวิตเธอก็จะเจอโจทย์อื่นที่ฉันไม่เจอ ผมคิดว่านี่แหละคือความสุขครับ ก็คือว่าการอยู่กับสิ่งที่มันเสี่ยงต่อความทุกข์ได้ เรารับรู้มันว่ามันเกิดขึ้นได้ ผมว่านี่เป็นจุดความเข้าใจสำคัญ
อืม
ที่ทำให้ความทุกข์นั้นเนี่ยมันไม่เป็นพิษในโลกใบนี้ในชีวิตของเราทุกอย่างเกิดขึ้นได้ แต่เราเนี่ยมักจะใช้ชีวิตเลนเดียวคือเราจะบอกว่าเอาแบบที่ฉันขีดเส้น
อืม
แล้วก็ฉันคาดหวังว่ามันต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ตลอดเวลา คนนั้นก็ต้องเป็นแบบนี้ พ่อต้องเป็นแบบนี้ แม่เป็นแบบนี้
อืม
สังคมต้องเป็นแบบนี้ งานต้องเป็นแบบนี้ ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า โลกมันไม่ใช่ของเราอะแล้วมันมีเหตุปัจจัยมากมายเลยที่เราไม่ได้ควบคุมได้
แล้วทำยังไงให้มันจะเกิดความทุกข์เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต
<laughs> โอ้คำถามโอ้โหคำถามเข้า
ขายหนังสือให้
Product เลยนะฮะ <laughs> ถ้าเป็นภาษาธรรมะเขาก็จะบอกว่าก็คือการรู้ว่าเราเนี่ยอยู่กับอวิชชาก็คือความไม่รู้ใช่ไหมครับเราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความไม่รู้ผมเรียกคำว่าความไม่รู้เนี่ยว่าความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องโอเคจริงๆแล้วตัวฉัน ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่ไอการรู้ด้วยความคิดเนี่ยที่จริงรู้ด้วยความคิดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
อืม
มันก็ช่วยเตือนตนได้นะครับ เวลาที่เราเข้าไปในวัดบางทีเราเดินผ่านต้นไม้ที่มันมีธรรมะติดอยู่ใช่ไหมครับแค่ประโยคเดียวเฮ้ยเบาอ่ะ
อืม
หรืออบางคนอาจจะอ่านหนังสือก็ได้บอกเฮ้ยอ่านหนังสือแล้วแบบเฮ้ยโดนว่ะอันนี้มันปลดล็อกเราได้เลยนะฮะผมว่าความคิดก็สำคัญครับ
อืม
แต่ถ้าเราต้องการที่จะออกห่างจากอวิชชาให้มากขึ้นนะครับผมว่าเราต้องเท่าทันว่าเรากำลังคิดซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่างคิด
อืม อืม
คิดเก่งมากเราก็แค่กลับมาอยู่กับลมหายใจเรา วินาทีนั้นมันก็ผ่านไปแล้ว ผมว่าอันเนี้ยก็คือ สิ่งที่มันอาจจะช่วยเราได้ ให้แต่ละความทุกข์เนี่ยมันค่อยๆกลายเป็นความทุกข์ครั้งสุดท้ายไป